สวัสดีครับ พบกับ All Play Studio นะครับ วันนี้เรากลับมาที่ The Sandbox นะครับ map ใหม่มาแล้วอีก 6 map เนาะของ Chinese New Year แล้วก็ Social Challenge 2 ก็มา ผมก็เลยมาทำอันนี้ก่อน มันบอกว่าให้หาทีชัยครับ ตรงนี้เพื่อกด Learn More เนาะกด Play มาขึ้นเขียวกด Found It ถามว่าทีชัยอยู่ไหนบอกเลยว่าให้มา map Next Station Metaverse นะครับ ก็คือ map นี้ เปิดมาก็เจอเลยครับ เนี่ย T ชัย CHAI ตัว T CHAI ใช่ป่ะ เนี่ยดูในชัดเลยครับ ก็คือตัวนี้ครับ ให้หาตัวนี้ ไปครับ เราก็ถ่ายไปเลยครับจ่วยๆถ่ายครับ แล้วก็แคปไปเนาะเราก็ส่งครับ Copy link มาครับ ส่งไปครับ แล้วก็กด Verify ครับเขาแก้ยังนะ ผมว่ายังไม่แก้เหมือนเดิมแหละ แต่เราก็ต้องกดนะครับ Verify ด้วยนะครับโอเคกดเช็ค Reward ซะหน่อยนะครับ Lunar New Year ถ้ามีสิทธิ์ลุ้นก็ลุ้นตัวเนี้ยเนาะ ถ้าจะได้โอเคครับ เนี่ยขอกด refresh รอบหนึ่ง ก็เป็นอันจบ quest ครับ ง่ายๆ อันนี้เปิดมาเจอเลยไม่ต้องเดินหาใดๆทั้งสิ้น แบบชิลๆไปครับ ยังไงเพื่อนก็อย่าลืมทำกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Verify กดแล้วไม่ขึ้นนะครับ ตามนั้นไม่เป็นไรแต่เรากดไปอย่าลืมกดไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง All Play Studio ด้วยนะครับ สวัสดีครับ